โอ้เหมือนลิงเลย
ลิงสูตรใหม่ ได้
เดินช้าๆเดินช้าๆระวังหมา หมาสุนัขว่ะสุนัขเขาจะหาว่าแบบ สุนัขถ้าเขาเห็นคนวิ่งเขาจะวิ่งตามโอเค นี่ต้นนู้นต้นนู้นต้นนู้น ต้นนู้นนู่น
นี่ไง
ต้นนู้น
ขอรู้สึกหน่อย เดี๋ยวนะ
เราเพื่อนๆหน่อยต้นโอ๊กมันมันกิ่งมันเป็นอะไรให้เล่าให้ฟังหน่อยเลย
ต้นโอ๊กนะครับทุกคน กิ่งมันเป็นโอ๊กนะ เดี๋ยว
กิ่งมันเอ็นลงมา
เออกิ่งมันเอ็นลงมา
อืม
แล้วดูนะ มันเหมือนนิ้วมากเลยครับทุกคน
นี่ สามารถจะอะไร
สามารถจะขึ้นขี่ได้
ก็กิ่งมีกี่กิ่งเนี่ยเยอะมากเลยนับไม่ถ้วนเลยอะ
กิ่งแม่ผมไม่นับดูผมไม่นับ นับถึงเที่ยงคืนก็ไม่ ไม่หมดครับ ต้องนับเป็นล้านปี ถึงจะหมด น้องอยู่มาแล้วครับทุกคน เมริยานาย เมริยานาย
โอเค
แล้ววิธี
มามาต้นนี้ดีกว่ามาหันมาอีกต้นหนึ่ง
ทุกคน สามารถเอ้ยเยอะเยอะเยอะตัก
ข้ามข้าม
แล้วทุกคน ไปต้นนู้นกัน
นู่นต้นนะ อืม
ลองนะ
อันนี้ไม่ใช่ต้นโอ๊กต้นฟิก
ต้นสาลี่
ต้นฟิก
ต้นฟีกับต้นออก
ต้นฟิก ทุกคนคะ พาลูกชาย <laughs> มาคอนวอพาร์คนะคะ ต้นไม้ใหญ่ๆเยอะเลยค่ะ นี่ต้นฟิก ต้นเบ้อเร่อเลย กิ่งก้านเขาเอ็นลงนะคะ สามารถขึ้นไปขี่ไปนั่ง ไปโยกไปเยกได้ค่ะ
โอ้ ลื่นว่ะ
ระวังนะ ระวังนะ
ครับ
นี่ ก็ลื่นแหละหนูใส่รองถุงเท้าด้วยอึ๊บ
นี่ เนี่ย เจอวิชาสวม เดี๋ยว เดี๋ยววิชาปีนต้นไม้ เฮ้ย ยาก ยากปีนต้นไม้ นี่ <laughs> น้องวิวสามารถขึ้นมาได้แล้วครับทุกคน น้องวิวขึ้นมาได้กดไลค์นะ กดไลค์กดแชร์ แล้วกดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนนะทุกคนทุกคน ให้ใครก็ได้ที่เราไว้ใจขอไม่ใช่คอเซ็นเตอร์ <laughs> แล้วเขาจะติดต่อมาหาน้องวิว
ไปอ่านที่ต้นอะไรไปอ่านแล้ว
ต้นเอ๋ย
นี่ไปอ่านที่ป้ายแล้ว
โอเค ไปครับ ก็มีนกกระรอกมาด้วยนะ
ดูสิมันจะแตกกิ่งออกมาเหมือน ตัวเหมือนตัวอะไรนะ ตัวอะไรนะ
สัตว์ประหลาด
อืม ดูสิ มีกิ่งเยอะมากเลย
ปีศาจมือห้านิ้วเหรอ
อืม
อ๋อห้าคู่คู่หูของเดย์
ต้น fig นี่ไง เขาชื่อ fig โอเค
เขาเรียกฟิต
Moreton Bay fig F I G โอเค โอเค ต้น fig
โอเค แต่ตอนนี้น้องวิวจะตก เหมือนน้องวิวจะตกเลย
โห ใหญ่ขนาดกิ่งของเขาก็ใหญ่ขนาดนี้
โคตรใหญ่ ใหญ่กว่าตัวน้องวิวนะ ดู
ต้นเขามาจับต้นเขาแล้วดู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 ขาเขาสิ อะไรนะที่เป็นแบบเหมือนปลาหมึกอ่ะ
ขีบ
ไม่ใช่ที่อยู่ในหนังนะในหนังนะ
หาง หางอ๋อหมึกเหรอ
ไม่ใช่อะไรนะ
ตาเหรอ
ปาอะไรนะปีศาจเรื่อยนะ มันจะมีหนังเรื่องหนึ่งที่แบบเป็นประมาณเนี้ย
การ์เด้น
เป็นหนังที่แบบหนังนี่นะ
หมึกยักษ์เหรอ
หนังหมึกยักษ์ใช่ไหม
ไอ้บุ๊กเหรอ
อืม ต้นใหญ่มาก
มันคืออะไรก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วอ่ะ
โคนต้นเขาก็มีมีราก อู้ ใหญ่มากคุณผู้ชม มันเป็นสองกิ่งนะเนี่ยมันกิ่งเป็นสองกิ่งแยกออกไป จากลำต้น กิ่งนี้ก็เบ้อเร่อเลยคุณผู้ชม สวยงามมากค่ะ เขาก็อนุรักษ์ไว้อย่างดีนะคะ เป็นที่ประดับประดับนะคะ ที่คอนวอพาร์คนะคะทุกคน เป็นต้นไม้อนุรักษ์ อนุรักษ์แล้วก็ ปลูกไว้เพื่อเป็นต้นไม้ประดับ
มันคือ มันคือหมึกยักษ์ อุ้ยคนคนเหมือน
ระวังระวัง
เฮ้ย คนเหมือนเลย
ไม่ต้องขึ้นมาสูงมาก
โอ้ น้องอยู่ขึ้นมาแล้วแล้วเย้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ซึ่งน้องวิวจะลงยังไงก็ไม่รู้ เออลงไงวะ ชิบหายแล้ว
ก็นอนอยู่บนนั้นแหละ
อ้าวมามี
เดี๋ยวเข้ามาส่ง อืม
มามีอย่าทิ้งผม ผมมีที่ลงของผมอยู่
<laughs>
นี่ ตีนโคตรแข็งเลย เบบี้อ่อนนะ เบบี้อ่อน
โอ้สบายเลย
ถ้าน้องวิวตกนะ ถ้าน้องวิวตกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องวิวด้วยนะ จ้า ไม่จะตก ห้ามตก ทุกคน ว่าน้องวิวสามารถไปขึ้นขี่กิ่งนั้นได้ไหม ถ้าไม่ได้กดไลค์ถ้าถ้าถ้าได้กดกดซับนะครับ อ่ะ
โอเค มาบอกเพื่อนๆแล้ว ว่าอย่าลืมมาเที่ยวนิวซีแลนด์นะ
อย่าลืมมาเที่ยวในไอซ์แลนด์นะครับ
ที่นี่ที่ไหนคอนวอลพาร์ค มีต้นไม้สวยๆ
คนรอพักนะครับทุกคนต้นไม้สวยมาก
อ่า
แล้วอย่าเพิ่งปิด ขอต้องขึ้นไปให้ได้ ไม่จะพยายาม
โอ๊บ
โอเคพยายามใหม่ ยาย ยาย ขึ้นไม่ได้หรอ เริ่มใหม่รีเซ็ต มา ไม่จบใจเย็น ไม่ขึ้นไม่ได้จริง กดไลค์นะ กดไลค์ ไม่ขึ้นไม่ได้นะครับทุกคน มันขึ้นได้อยู่แต่มันขึ้นยังไง ปุ๊บได้ได้ได้ ได้ได้ต้องได้ ต้องได้
โอเค บ๊ายบาย
ต้องได้
<laughs>
ต้องได้ ต้องได้ อย่า อย่า อ่ะ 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 เอ้ยที่นี่ก็ใหญ่นะ
นั่นไงตรงนั้นออกดอกแล้วพาพาเพื่อนไปดูหน่อยแล้วมาใส่รองเท้าแล้ว
ใช่ใช่ ออกดอกแล้ว
เร็วๆต้นนั้นออกดอกแล้วซากุระแล้ว
ไปกัน
ลงมา ลงมาก่อน
ลงไม่ได้ โอเค
อ๊บ ใส่รองเท้าซะแล้ว
ไปทางนี้
ใส่รองเท้าแล้วค่อยมาเล่นใหม่แล้ว พาเพื่อนไปดูซากุระที่มันกำลังออกดอก เวลาเวลาหน้าเขาออกดอกดอกเต็มเลยนะ นี่เขาปลูกไว้เป็นแบบเป็นระเบียบ มีเยอะมาก มีหลายต้นมากเร็วเร็วเร็วเรื่องเรื่อง อืม ทุกคน ชมดอกซากุระค่ะ หน้าหนาวก็เขาก็ออกเนาะ ก็จะออกไปนิดนึง นี่
พอแล้วครับน้องวิว
นี่ไง อ่ะ มาโชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อยเร็ว
น้องวิวแล้วอุ้ย
นี่ต้นมันเป็นหน้าตาแบบนี้แหละ อ่ะ อธิบายไปสิ
ผมเพิ่งรู้
ว่าเป็นยังไงบ้าง
ผมเพิ่งรู้
เนี่ยตุ่มตุ่มเนี่ยก็คือตุ่มมันเอ่อดอกตูมมัน โอเค อย่าไปเด็ดนะ ไม่ให้เด็ด
เอามาขัดตรงนี้
อืม
โอเค
ขอบคุณนะคะ
มาตรงนี้มาตรงนี้ ตรงนี้